เอ วเม สุตังเอกังสมยังภควาสาวาทิยังวิหรติเชตวันเน อนาถปิณฑิกาสอาราเม อัตถโกอัญญตราเทวตา อภิกันตายราติยา อภิกันตวันนาเกวลกาปังเทตวนังโอภาเสตวะเยนะภควาเตนุปสังกมิอุปสังกมิตวาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐาสิเอกมันตังทิตาโคสาเทวตาภควันตังคาทายะอัจจภา สิ พหูเท วามโนสาจะมังคลานิอจินตยุงอากังขมานาโสธานังพรูหิมังคลมุตตมังอเสวนาจะภารานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเตจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธทารัสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปังปมาจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวา ตวนจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนัง
เอตัมมังคล
มุตตมังขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานทัสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมมัง
คลมุตตมัง
พุทธัสสโลกธรรมเมหิจิต
ตัง
ยาสนกรรมปฏิอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมัง
คลมุต
ตมังเอตาทิสานิกตวานสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะทโสทิงคาชันติตันเตสัมมังคลมุตตมันติ